จัดไป
ดูดีค่ะ โอ้ทูโร เขา ที่เธอได้ดูได้ก็ดูเท่ กูพร้อมมากมาดิเฮ้ยเฮ้ยใครจับคู่ใครใครอยากตีใครวะมาดิ
แล้ว
นัดไว้ก่อนเลยเราจะได้แยกคู่กันตีเนาะ
เอาไงผมขอกับพี่ตูนแล้วกัน
โอเคโอเคเฮ้ยมาดิวะ
5 minutes later.
โอ้ยเอาเลยกูแม่งเปิดด้วยนี่เลยเฮีย เกมนี้นะครับคุณผู้ดูแม่งมีโคตรหลายตัวละครเลยอะแบบจากแบบว่าหลายภาคมากอะผมบอกเลย แต่ผมจะเล่นทางด้านตัวเอกก่อนเลยไอ้นางเล่นเป็นโกคูธรรมดาก่อน เฮียเอ้ยเล่นโกจิต้าเลย เฮ้ยเบจิต้าเนี่ยไอ้
เบจิโต้
เฮ้ยเบจิโต้ไอ้เฮียลืมเฮ้ย มึงเล่นชาวเฮียชาวโทม็อกไอ้เฮียถูผมเฮ้ยมึงไอ้เฮียชาวไซยาตั้งแล้วมึงยังตั้งอีกเหรอ
เอ้ยกูแม่งตั้งกว่าไอ้มึงแม่งด่ากันบอล
โอ้ยกูมันโกคูน้อง
ไม่ด่าเลยแปลกเป๋ไม่ใช่เพื่อเราอยู่ในเกม
5 minutes later.
หมา
ก็คือทรง
มาดิวะ
พี่ ก็
มา นี่ไงในเรื่องมันเป็นเด็กปั้นโกคูของมันทีทีอ่ะเฮีย โคตรโหดเลยนะเว้ย
ไอ้เนี่ยเหรอพี่เกมอะไรพี่
เอา น้องหายไปไหนอะ
5 minutes later.
เอาเร็วเข้า
ผมมาแล้ว
โอ้ยเห็นแล้ว มาเลยพุ่งไปหาเป้าหมาย เฮ้ย
โอ้ยแกมาเร็วมากเลย
มาแล้วล็อกเป้ารอเลย เฮียชาร์จพลังก่อน GT เจอพี่ เมเชโอสแมช คาเม
เอฟเฟกต์ยังไม่มา เดี๋ยวผม
โหลดไม่ทัน โอ้ย
เอฟเฟกต์โหลดไม่ทัน
ดราก้อนโช คนที่แบส
ยังโหลดไม่เสร็จเลยพี่โหลดไม่เสร็จเลย
ชาร์จเลย หา เม หาเม ว้าย โดนเคลี้ยง ว้ายมาดูว่าน้อง ไม่ใช่โอสแมช
มาดิ
โดับเบิลโชว์ เฮ้ยเฮ้ยมาตามพลังเชีย ไรยา
โ
อุ้ยอุ้ยไอ้เชียโดนควายแล้วเอ้ย เดี๋ยวโอ้ ลบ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 โอ้
ไปกันเยอะ
อืม อืม
ดาวก็บอลต้องสู้กันในน้ำเว้ย
อืมโอ้ยโอ้ย มาดิน้องมาดิมาดิยายยาย
เอี้ย
สดพี่เอ้ยเขาไม่ห้าเอ้าเหี้ยเขาไม่ห้าว้าว
กดไม่โดน
โอ้ย
โอ้ยชาร์จพลังก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
จะ
เฮ้ย
โดน
เฮ้ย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 ไอ้เชี่ยจะแพ้ จีทีกันเลย
ไอ
ใช้พลังก่อน เฮ้ยยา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 ยว้า โอ้ยโดนคามีห้าเต็มเต็มเลยเฮีย
โอ้ ย
จังหวะนี้ โอ้เตือกต่อยคอโอ้ตุ้มวุดโบ
โดน
เหี้ย
ยา ดูไม่ใช่โอคราช
โดนฟ้า
รู้สึกว่าแมปคุ้นๆแต่ก็จำไม่ได้บ้า
จ้า อุ้ยไม่ใช่โอสแมช โอ้ยพี่อ่ะ
โดน
เฮ้ยเขาไม่ฮ่า อุ้ยโดนน้องไม่รอดหรอก เจอแล้วก็
กล้องมันบิดเบี้ยว
โชว์เอาไอ้เชี่ยสกิลเอาไอ้เชี่ยสปิริตบอลทำเหี้ยอะไรกูจะชาร์จพลัง
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเชี่ยเชี่ยยังไง เชี่ยเชี่ยเฮ้ยว้า โอ้ยเกมไม่อย่างมันนะคนดูอุ้ยเหลือ40 วิดีโอคราช เคว้งเลย
ว้า โอ้ยห้อยเลยอ่ะ
ไอ้นะแกมือพี่ไม่ได้หรอกพี่แม่งไกลเกินนะเนาะ เฮ้ยมึงอื้อกันตั้งไหนเฮียเกกันตั้งไหนเลย เฮ้ยมึงเกกันตั้งไหนเอ้ย
เฮ้ย แกมาเกกันอยู่ใต้น้ำ
เรียบร้อยน้องพี่แม่งเฮียโดนกูเลยน้องกูเก๊กเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยกูกลับไปฟังยังไม่จบเลย
เฮ้ยมาทูทล็อบบี้เลย แกไม่ยังมันนะ
มันบอก
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เล่นนี้ดีกว่าไอ้น้องเฮ้ยฟิวเจอร์ทั้งโอเฮ้ยไหนฟิวเจอร์วะ
ตัวสีชมพูตัวสีชมพู
อันไหนฟิวเจอร์มึงเนี่ยเฮ้ยนี่ฟิวเจอร์พี่เล่นฟิวเจอร์นี่ดีกว่าฟิวเจอร์ทั้ง
2,000 years later.
เฮ้ยคนมันมาแล้วเหรอมาแล้ว มาแล้ววะเจีย no multiple โอ้ยกูอยู่หลังกันเฮ้ยเก๋กู
พี่หรือว่าเราจะไปหาที่สู้กันแปลกๆดีพี่
เฮ้ยเฮ้ยอยู่หลังกูเลยอย่านะ
เฮ้ย พี่เป็นหลัง เออใครอยู่ใคร
ตูดทั้งไม่ อร่อยนะกูบอกให้ เฮ้ยน้องกูไหนมาสู้กันใหม่เฮ้ยเป้าหมาย
สามสองหนึ่ง
มาซะ เจ้า โอหัง โอ้ยเจ้าเฮ้ย เฮ้ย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 โดนอีกแล้วเฮ้ยท่ามันพ่อเลย
นี่ไง
โดนพี่เชนเดอะฟิวเจอร์ว้าว เฮีย ไอ้เชี่ยโกหกแดมิดว้าว้า ว้าเฮ้ยไอ้เชี่ยน้องกูไม่เอาจริงอะลบดิว้า ไอ้เชี่ยโกหังกูแม่งดำน้ำเลยมาเลยน้อง ทำรังเฮ้ยย่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ทีแบก อยู่
ว้าว
โอ้โห เฮ้ย
อันวัด
ไอ้ ยืด ตัวเชี่ย
โยนเลย
โอ้ย
มุ้ย
โดนเทรนเดอะฟิวเจอร์
โอ้ย
โดนแบสแคนนอน เชี่ยไม่ยังเก่งยังเฟี้ยวคุณมาดู
แอปเปิ
ที่อยู่โนโตทอปีไหนครับปี3นะครับผม
ล
ตอนนี้ไปปีนี้ก็ปี3นะครับ
โอ้ย หลบหลังก่อน
เฮ้ยยายเฮีย
เร็วเร็วเร็วไปโดน
ไอ้ล็อกเป้ากูหาย ไหนดิหายสปีดรัส โอ้ย เฮีย โอ้ยเกมเฮีย โอ้โหสเปเชียลบีกันน้องโดนขัดเลย โดนเลี้ยงชี้เลย ว้าเอ้ยกดมัวเลยกู เอ้ยกดมัวเลย
บ้าคอมโบกันจังอ่ะพี่
เชี่ย เกมมันอย่างเฟี้ยวเชี่ยเกมปลดปล่อยพี่มากเลย ยื
ไอเกมได้เหรอพี่
ด ยิงเลย เฮียผมเป็นทั้งอะเนาะเฮ้ยเฮดมีอะไรไปเฮ้ยแปลงร่างไซย่า
โอ้ยจมน้ำโว้ย
แปลงร่างไซย่าหนึ่งแปลงร่างไงอะ แปลงร่างไงวะ
ไปเลยนะพี่
5 minutes later.
เฮีย
เฮ้ยมาแล้วซุปเปอร์ไซย่าเฮีย มาดิวะน้องเฮียพี่แม่งมาแล้ววะ เฮีย น้องมีไหมกดเฮดดูดิน้องกดเฮดดูดิ
กูเป็นทางใช้ยา
น้องไปพาซุปเปอร์น้องกดเฮดดูดิไป
กดยังไงมันคืออะไรไม่รู้อะ
กดเฮดได้กดเฮดเล็กกดเล็กหนึ่งอะน้องอย่าเพิ่งดำดิโอ้ยอุตส่าห์ให้โอกาสเดี๋ยวนี้ อ้าวเรื่องนี้หรอ
ไม่ใช่พี่นี่แหละ
ระวังนะระวังนะระวังโดนพี่ลำนะโดนพี่หัวเลย
เพิ่งเล่นกดอ่ะแล้วก็เลขหนึ่งแล้วมันก็ว่ามันล้ำพี่อ่ะกดเห็นแล้วก็พอเป็นซุปเปอร์
เฮ้
เอามาดูว่า
ยโดนอีก เอ้ยโอ้
อ๋อนี่ไงพี่โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยมาแล้วเชี่ย
ยังไม่เรียกซุปเปอร์ไซยาเลยซ้ำอ่ะ
เฮ้ย
ไม่
เฮ้ย ยยายยายโดนอุ้ยเชี่ยห่างกันสองคนโอ้โหมีพลัง
แพ้อีกแล้วอ่ะ
ไม่สามารถตายกันได้เชี่ยแม่งแข็งแกร่งกันเกินไป โอ้ โหเชี่ยแม่งเอฟเฟกต์อย่างเวอร์ไอ้น้อง โดน
เดี๋ยวนะ
จืด เฮีย
พี่ขอได้พี่อยากลอง skill พี่
พร้อมแล้ว
อะไรเรา skill อะไรอะ
ไม่รู้อ่ะกดมั่วไปเลย
เอ้า
กูไม่เป็นทางหลุมเลยพี่
เฮ้ยหลอกลำนี่วะเฮ้ยไอ้นี่ เฮ้ยนี่มันหลอกลำนี่หว่าไม่ได้แล้วจังหวะนี้เฮ้ยไม่ใช่งานอีกเหรอ ไปหาเลยโอ้ยไม่ใช่เป็นคนนอน เจี๊ยตีโดนน้องโดนบีบหัว ยิงเลย
พี่ เกมนี้เล่นในโทรศัพท์ได้ไหมเนี่ยพี่
เรียบร้อยตาย
โอ้ ล่วงหน้าไปเลยอ่ะ
เราเล่นได้จะเล่นยาก
โอ้ยอย่างเฟี้ยวคนดูดูดิ เชี่ยเกมมันอย่างเฟี้ยว ไอ้น้องพี่มาเก็กทุกตา เชี่ยกูล่างแม่งซุปเปอร์ไซยาด้วยศาสตร์
เล่นในล็อบบี้เลย
A few moments later.
พี่แม่งเล่นไอ้เหี้ยอะไรวะไซยาวอริเออร์ดีกว่าไอ้น้องเหี้ยเจอพี่น้อง โบลี่
เอาไปเอาไป
เอ้ยพี่แม่งเอาเรื่องเว้ยเล่นไปจีเจ้าภาคหัวสั้นเลยนี่ว่ะ
เฮ้ยไอ้ฟาร์มมึงเล่นคนแขนขาดฟาร์มมึงเล่นคนแขนขาด
เฮ้ยแม่ง ไอ้เหี้ยแม่งเลยแชงคูด <laughs> ไอ้ฝ่าไม่ได้แชงคูดไอ้เหี้ยแชงคูดสมองของนาย
นั่นโดนเจ้าทะเลกินไอ้เรื่องนี้โดนอะไรกินพี่
เออ
ฮะ มันจะโดนตัดใช่ปะ
เรื่องนั้นโดนเจ้าทะเลเรื่องนี้โดนอะไรพี่
โดนนั่นอะไรวะแบบเผลอไปต่อยโดนมิสเตอร์โปโปมิสเตอร์โปโปสวยแขนขาดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวมิสเตอร์โปโปงับแขนเขาให้เลย
อืมมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
อีนี่ ไม่ได้นะอีนี่จะมาแกล้งดิฉันไม่ได้นะอีนี่ดิฉันก็งับแขนให้เลย
A few minutes later.
มาแล้วไอ้นาง เฮียคนลุกเลยคนดูเกมแม่งเฟี้ยวจัดปลาหลอกหนาว
เอ้าอยู่ไหนนี่
เฮ้ยข้างๆกันเลย
ยังไงเนี่ย
เอาแล้วน้องเปิดมาก็ล็อกเป้ากันเลย
กูอยู่บนฟ้าแล้วไง
เปิดมาก็ซัดเลย โบลี่ไม่รอเลยวีลาบีหัว อะไรวะยายไปกินน้องโอ้โหเชี่ยชาร์จพลัง
เฮ้ยพวกมึง
วิ่งวิ่งเชี่ยเอสเซอร์ไปเหรอ
กูอยู่นอกแมปกูอยู่นอกแมป
โอ้ย เฮ้ยโอ้ยโดนเฮ้ยน้องไม่กดเร็วกู
เฮ้ยกูอยู่นอกแมปเอาไงอะ
โดนน้อง ยิงเลยตู้ โอ้ยที่เกม
ไปรู้แล้วว่ากูไปไม่
แฮมชูเตอร์โอ้ยอุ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 ้ย อุ้ยโอเมก้าแบสเตอร์เชี่ย
สู้บ่ได้เลยอ่ะ
เฮ้ยมันเป็นไงเนี่ยมันพากูลงมาดิ
เฮ้ย ว้า
เราไม่ต้องกลัว
เฮีย เกม
ใกล้จะจบ
จับหัว
ใกล้จบแล้ว
โอเมก้า
เรากูว่าหาสกิล
เฮ้ยชาร์จพลังเฮ้ยเฮ้ย ใหญ่ โดน ชาร์จพลัง
พี่ทำไมไม่โดนอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเอาดิกูกดอะไรไม่เก่งกูกดวัวเลย
เอ้ย
เฮ้ยกดวัวเลยเอ้ยยายยายจ้ากูกดวัว
คุณมา
โอ้กดมั่วชนะอีกอ่ะ
อะไรนะ
เอ้ย
โอ้ยอะไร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 
มาไหวต้องโอเคเรียบร้อยรีเซ็ตเลย
โอเมก้าแบสเตอ ร์ว้าว เฮีย
ไอ้อะโอเค
อุ้ยตึกพังเลยเฮ้ยน้องกูพลังโบลี่มันโหดเกินเนี่ยน้อง
เฮ้ยอ๋อแต่
ฮัลโหลมันได้ไง
ไอ้ยังโดนบัฟแดกไอ้ยังเยอะอยู่
โอ้ยเฮียโบลี่ยังโกง
เล่นตอนตัวเบิร์ดแบบว่า
ชาร์จเลยพี่อ่ะชาร์จรอยิงเลย
ต่อยผู้ดี โอ้
โดนเต็มน้อง
แล้ว
ว้า
เฮ้ย
โดนโอเมก้าแบสเตอร์
นี่
โอ้ยเฉียบมานะหมด เฮ้ยแปลงร่างเลยเฮ้ยลังลิง เฮ้ยเฮียโดนแล้วไม่กู
โลก
ว้าจ้า
เปล่าจะทำอะไรไม่รู้อ่ะมันแค่ทำ
ว้า
damage มั้ง
เฮ้ยกูโดนกูยังดีใจเลยเฮียเกมแม่งอย่างเฟี้ยวไอ้น้อง
แค่กระโดด damage อ่ะ
เฮ้ยพี่อยากเป็นไอ้เฮียอะไรวะ Legendary Warrior อะ
พอไปจีแล้วกดจีกด
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ววะ
กดจี
แล้วก็กดเราเอาเมาส์ไปคลิกป่ะ เอาไปกด เราไม่
โดนพี่น้อง อย่ามาชิดเลย บินเข้าใส่เฮ้ยโดน ส่งกันไปพวกเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 โดนน้อง
โดนโดน
เฮ้ย ยิงเลย เฮ้ยกูอยากแปลงร่างหัวเขียวอะอยากแปลงร่างหัวเขียวแปลงร่างไงวะ
ไอ้เหี้ยกูต้อง
เฮ้ยเก็บบังพี่เก็บบังเก็บบัง
เดี๋ยวพี่ช่วยถอนพักให้ อ้าวเรียบร้อยติดแบบเอ้ยกูพี่ก็ติดไปด้วยเลย
อ้าว
เอาบินได้ละ
เออ
ว้า
เฮียอะไรถึงอะไรเฮีย
อยู่ดีก็แปลงร่างให้อ่ะเฮ้ยเดี๋ยว
มันจะกดหนึ่งแล้วมันพุ่งเข้าไปเนี่ย
อาจจะมาดูมันอาจจะไม่เห็นพ่อโดนฆ่าก่อนนะ
ก็จะ บ้าอะไรกันกู
เกตยังไม่เห็น เกตยังไม่เห็น
เออเก๋
โอ้ยโดนเฮียพลังแข็งแกร่งเกินไป
เออโดนมาเหรอ
โดน
ได้ยังไง
โอ้ยโอ้ย
ไม่รู้ว่าอยู่ดีมันก็แปลงร่างให้เขาเลยแล้วกดเฮดชุดแล้ว
โดนเลยน้อง
เฮ้ย กดเฮดแล้วก็เลือกไปที่ไอ้ซุปเปอร์ไซย่าหนึ่งอ่ะแต่
แล้วก็แปลอะไรเขาเลย
อย่างงี้น้องต้องเจอโอเมก้า แบสเตอร์โอ้ โห เอาหมดเวลาเลย
อ้าว ยังไม่มันเลยอ่ะ
เรียบร้อย เอาเหี้ยแขนขาดเลย
โอ้ยได้กูชนะ
ว่าแขนขาดกูชนะไอ้เหี้ย
12 seconds later.
เฮ้ยวันนี้สู้ใครดีวะเฮ้ย
มันในเกมโกคูอะพี่
เดี๋ยวพี่สู้กันเดี๋ยวขอสู้กับฟาร์มแล้วกันคู่หูนะคู่แค้นคู่อริแล้วคู่หูด้วย
ต้มซุปเปอร์ไซย่าวะ
ฮะเฮ้ยอันนี้ไหม อันนี้ Final Flash ไอ้เหี้ยไม่มีคำไอ้อะไรโอ้โหแม่งมี Final Explosion กูไม่รู้ว่าตัวตายด้วยเหรอ เฮ้ยมี Big Bang Attack อ่ะอุ้ยนี่มันอันนี้เนี่ยว่ะเหมือนไอ้เราอันนี้ไม่โชว์ดาวอ่ะเฮ้ยลองใน Final Flash กับคามิคามิห้าประสานกันไหมเดี๋ยวนี้ได้ปะ
เออลองมา
เอาดิเฮ้ยเดี๋ยวกูชาร์จนะ กูชาร์จแล้วจะพร้อมนะ1 2 3ว้ายจ้าจ้า เจียกำลังจ้า จ้า ไล่น้องโอ้ยมึงชนะ
ไม่ได้
เฮียพลังไม่สามารถคว้ากันได้น้องลายนี้มันโหดเท่ากันไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบเลย เอ้ยโดนเฮียเฮ้ย เฮ้ยเฮียก็ เฮ้ยเฮีย
เล่นแบบนี้ไม่ได้อ่านคอมเมนต์คนดูเลยเนี่ยผมบอกไว้ก่อน
เฮ้ยแม่งเบียวจัดเลยเฮ้ยเฮ้ยหลบไอ้น้องหลบเลยเชี่ย เชี่ยหายโอ้ย Final Flash Big Bang Attack โอ้ยเจี๊ยแม่งไงเนาะไอ้เฮียรอบนี้แหละโกไอ้เฮียเบจิต้าชนะโกคูแล้ว โอ้ยแม่งเพย์กูแม่งวากด้วย เฮ้ยเฮ้ยที่แบดเหรอ เฮ้ยยืด เฮ้ยเหี้ยเชี่ยเชี่ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวจะบีบแคนนอน
เฮ้ยยืดยืดเฮียเบจิต้ากูหันหลังไม่เฮีย เฮ้ยกูแม่งระเบิดตัวตายวะเอาไม่ใช่
กินระเบิดตัวตายเหรอ
กูเผลอกดเลข4ชิ้นไง
ตอนมันใช้สองอ่ะ
ไอเนี่ยเสียสองแล้ว
อ้าว
แต่ละเสียสองเลย มาเฮีย เฮ้ยเฮียเฮียเฮียเฮ้ย
ไม่ได้เลยอ่ะ
ยืดยืด เฮ้ยยืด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 เชี่ยเชี่ย
มาเลยพี่มา
ลบ เฮ้ยลบนี่ลบ ไอ้จิมจิต้า
ไม่เปิดเว้ย
เชี่ยเชี่ยเชี่ยเฮ้ยไม่ได้ยังไง เฮ้ยยืดโยนเลยขวยเฮ้ย เฮ้ยลบไปต้าเฮ้ย โอ้โหเฮีย โดนเฮียเดมอนคอมบัต ไปเอาแฟต โอ้ยไปว่าวไอ้เหี้ยพี่อะไรอะไรได้แล้ววะ นี่จ้า
คูณ20ไปเลย
โอ้ยเหี้ยอะไรวะเป็นพลังคูจีสิบเลยโอ้
โอ้เรียบร้อย
โหใครโง่ใครโง่กันนี้เฮ้ย เหี้ย
ตายอย่างงงเลยมันเหลือเวลากัน1 นาทีกว่า
ยากจังโอ้โหเหี้ยแรงชิบหายเลย เฮ้ยแรงยังวะ
เอาตกบักเลย
20เท่าไงตูน
เก็บบักเก็บบัก
อย่ามักเหรอ
เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ
เฮ้ย
ตายในน้ำอะพี่แล้วพอเราตายเรามาดูคนอื่นปุ๊บมันก็จะเป็นเอฟเฟกต์ในน้ำเหมือนเดิมอ่ะ
เฮ้ยมาดิมาดิ เฮ้ยไม่ใช่ใช่เอียผิดท่า โอ้ยกูแม่ง
เอาเลยเอาเลย
โอ้ย มันกลางมากเลย
โอ้ยเฮียโอ้ยโดนเฮียตรงพุ่งเลยวะ เฮ้ย
มันน่าจะมีตัวเดียว
เฮ้ยเด้งเด้งเด้ง เด้ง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  เฮ้ยไหนกูขอลองไอ้แล้วมันตัวตายดูที่เป็นไงวะ
ทำไมมันลงมาสู้กับข้างล่างวะ
ทำไงวะแล้วมันต้องใช้นานขนาดไหนอะ
นานได้นาน
เฮ้ยมาแล้ว In the order is with you I am going back to show you โอ้ยเฮ้ยอะไรเงี้ยต้องใช้นานขนาดอีกวะ
ห้ามันมา ได้
แล้วไม่โดน damage ด้วยเฮีย เฮ้ยมาแล้วว้าวโอ้ยตายเลย โอ้ยก็ไปขี้หมดจดแย่
ตายเลย
โอ้ย
พี่เฟรมตายเลยพี่
โอ้ยจะเชื่อ ไอ้น้อง แล้วมันขี้โอ้ยแมงแมวพังหมด
อุ้ยตายหมดเลย
เฮ้ย อ้าวไม่มีเอาเสมอไอ้เหี้ย
JJ in his fucking bag.